ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่น้องสุภูสุคนเนาะ สองตัวล่างนะครับก็ ลงไปให้ หมดแล้วนะครับให้ตัดสินใจนะบางท่านก็ ผมอ่านคอมเมนต์บางท่านก็ว่า5กับ8ไม่น่ามา บางท่านก็ว่า0กับ2บ่น่ามานะโอเค นะครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ตาว่ากันไปตามสูตร ผมก็ว่าตามสูตรคือกัน ผมก็ว่าสูตรผมนะแล้วก็ไปเจอสูตรดับก็ส่วนสูตรดับเนาะ คลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมลง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวสองสูตรให้เบิ้งนะครับก็คือสูตรนี้นะ ก็คือสูตรนี้นะครับผมลง2ตัวมา1ตัว นะ ซึ่ง <coughs> มันได้15กับ87นะครับก็คือมันได้เลข4ตัว4ชุดนี้นะครับ ได้ สูตรแรกมันได้1กับ5นะสูตรที่2ได้8กับ7ก็เลยจับมา58 18 57 17นะครับ ที่นี่ ผมลงแบบนี้ไปนะ พี่น้องว่าจานขอเบิ่งหลักหน่วย หลักหน่วยโดยตรงแน่ว่าท่านนี่ครับหลักหน่วยโดยตรง6 7 8 9 0เนาะ6 7 8 9 0ที่นี่เพิ่นเขามาใหม่เพิ่นบอกว่า ขอดูที่มา ว่าท่าน <coughs> ว่ามายังไงเนาะโอเคเดี๋ยวก็ จะลงให้เบิ่งนะครับ แต่ไอ้เจ้าตัวเลขเนี่ย ผมสิลงแบบนี้ให้ไปก่อนเลยนะครับเด่นทุกสูตรผมสิเปิด สมมติเปิดตำราผมเบิ่งแล้วผมก็สิลงแบบนี้แบบนี้ให้นะแต่ว่าสูตร ผมบ่ได้ลงให้ นะเนี่ยพี่น้องขอมาบอกว่าอยากดูหลักหน่วยโดยตรงนะครับ หลักหน่วยโดยตรงนี่ก็เป็นสูตรที่เดินยาวนะครับ เดินยาว เดี๋ยวเปิดตำราก่อน โอเค <coughs> อันนี้นะครับ <coughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมสิย้อนให้เบิ่ง บ่หลายปานนี้นะ ผมเริ่มใช้นะครับวันที่17เดือน1ปี66ก็คือ เริ่มงวดแรกของปีที่แล้ว นะครับเริ่มคำนวณ นะ เรื่อยมานะครับอันนี้มันสิใส่4ตำแหน่งบวกกันนะครับเรื่อยมามันมีผิด2งวดนะ บ่แม่นมันเข้าเบิดนะ ปีหนึ่งนะครับถึงงวดปัจจุบัน มันสิผิดอยู่2งวดก็คือนี่แหละ ผิดงวดนี้ แล้วก็งวดนี้นะ <coughs> ผมก็ใส่มาเรื่อยๆนะครับจนถึง งวดปัจจุบันนะครับก็คือตัวนี้6 7 8 9 0อ่ะนี่เดี๋ยวผมจะมาบวกให้เบิ่งจักย้อนหลังให้เบิ่งจัก บ่หลายปานใดเนาะ เอาคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรเดินยาวอยู่แล้ว อันนี้ผมสิคร่าวๆให้เบิ่งจัก8-9งวดนะครับ ตำแหน่งที่ใช้นะครับ ก็คือ 10 บนหน่วยบน 10 1 10 ล่างแล้วก็ หลัก 10 ครั้งที่1เนี่ยตำแหน่งที่ใช้นะครับ5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก6เป็น15 5 6 7 8 9นะ ให้เดินไปเลยหาจังหวะนะครับ5 6 7 8 9นะบ่ต้องไปขามัน5 7 9 8 3อะไรไม่ต้องนะครับได้เท่าไหร่ก็เดินไปตามจังหวะของมันนะครับทีละ9อย่าไปก้าวกระโดด <coughs> นะเดี๋ยวไล่ไม้ก่อน5บวก3เป็น8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เป็น15ได้เลข5 5 6 7 8 9ผลออกที่6 7นะครับเลข7ผมสีมาร์กสีแดงไว้ให้เลข7มาที่หลักหน่วยนะเพราะว่าเขามาหาหลักหน่วยกันนะครับงวดต่อไป8บวก2เป็น10 10บวก6ได้16 6บวก3ได้เลข9 9 0 1 2 3นะครับ ผลออกที่91เลข1หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปนะครับ7บวก8เป็น15 5บวก9เป็น4 4บวก2เป็น เนี่ยก็ได้เลข7 9บวก6เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก2เป็น6นะครับได้เลข6 6 7 8 9 0ผลออกที่4 6นะครับ7บวก8เป็น5 5กับ9เป็น4 4บวก2เป็น6โอเคถือแล้ว นะ6 7 8 9 0ผลออกที่4 6เลข6นะครับอันนี้ผมเอาปากกาแดงติ๊กไว้เพื่อ ให้พี่น้องเห็นชัดเจนขึ้นนะครับให้เบิ่งไปเร็วๆ งวดต่อไปนะครับ1บวก2เท่ากับ3 3บวก4เป็น7 7บวก9เท่ากับ16ได้เลข6 6 7 8 9 0คือหลักหน่วยนะครับผลออกที่6 6นะ งวดต่อไปนะครับ0บวก2ได้2 2บวก6เป็น8 8บวก5เป็น13 3 4 5 6 7คือหลักหน่วยนะครับออกที่4 4นะ ต่อไปนะครับ4บวก6เป็น10 10บวก4ได้14 14บวก9ได้23 3 4 5 6 7คือหลักหน่วยนะผลออกที่63นะ ต่อไปนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12 2บวก1เป็น3 3 4 5 6 7คือหลักหน่วยงวดต่อไปนะ3 4 5 6 7คือหลักหน่วยงวดต่อไปผลออกที่14นะครับ14 ต่อไปนะครับ9บวก0ได้9 9บวก1เป็น10ได้เลข0 0บวก1ได้1 1 2 3 4 5คือหลักหน่วยงวดต่อไปผลออกที่91นะครับเลข1ต่อไปนะครับ9บวก7 9บวก7เป็น16 6บวก9เลข5 5บวก6เป็น11ได้เลข1นะ1 2 3 4 5ได้เลข5ผลออกที่85นะครับ1 2 3 4 5ผลออกที่85นะครับหลักหน่วยโดยตรงนะอันนี้เป็นหลักหน่วยโดยตรงนะครับ5บวก7 5บวก7เป็น2 2บวก8เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5นะครับ5 6 7 8 9คือหลักหน่วยงวดต่อไปผลออกที่89นะครับ เลข9มาที่หลักหน่วย ต่อไปนะครับ4บวก4เท่ากับเลข8 4บวก4เป็น8 8บวก8เท่ากับ16ได้เลข6 6บวก0ได้6งวดต่อไปก็คือ 6 7 8 9 0นะ6 7 8 9 0นะครับคือหลักหน่วย งวดที่จะถึงซึ่ง ก็คือสูตรนี้นะครับ6 7 8 9 0นะ6 7 8 9 0ก็คือหลักหน่วยนี่มันเป็นสูตรนี้นะครับหลักหน่วยโดยตรง6 7 8 9 0น่าจะติดให้เห็น1ตัวนะครับ หลักหน่วยนะ ทีนี้หลักหน่วย ดูไปแล้วเนาะ ไหนๆก็ไหนๆเอาทีเดียวนะครับหลักหน่วยดูไปแล้วนะครับ มันเป็นสูตรเดินยาวแต่ผมยืดระยะให้สั้นๆนะ ยืดระยะให้เบิ่งแค่10งวดนะครับ ก็ตามที่ผมให้เบิ่งตั้งแต่ที่แรกก็คือเริ่มใช้ตรงนี้พี่น้องก็ไปบวกเบิ่งเองนะ บวกจริงนะครับมันบ่ได้บวกหลายตำแหน่งแล้วก็ไปบวกข้อนั้นข้อนี้เพราะสิลืมดอก10 10บนหน่วยบน10ล่างบวก10ครั้งที่1นะง่ายๆนะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะผมจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23งวดนี้เป็นงวดที่24นะครับ23งวดผิด2งวดนะครับพี่น้องบวกตามได้นะครับทำตามได้มันบ่ได้บวกหลายตำแหน่งบันไดก็คือผมมองเห็นแค่ใกล้ๆผมก็เอาใกล้ๆบวกกันนะครับ <coughs> หลักหน่วยเนาะ6 7 8 9 0ทีนี้นะครับ เอามาต่อกันที่ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง นี่ อันนี้ก็เป็นหลักหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับหลักหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่ง นะ เดี๋ยวค่อยคุยกันผมจะให้ดูหลักหน่วยล่างอีกสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ผิดไป1งวดงวดที่ออก11นะ11ก่อนหน้านั้นมันก็เข้ามา2งวดแล้วก็ผิดงวดหนึ่งทำไมไม่ทำตั้งแต่งวดถ้าทำตั้งแต่งวดนี้พี่น้องก็ตายใจดิโอ้ยเข้าทุกงวดเลยนี่ก็ทีว่าอีกละนะ สูตรนี้ไม่ยากนะครับหลักหน่วยล่างสูตรนี้ผมใส่แสน แสนบวก3คงที่นะครับเนี่ยอย่างไร2ผมเอาปากกาแดงติ๊กไว้เลย2บวก3คงที่นะครับ2บวก3เท่ากับ5ก็เท่ากับ5 6 7 8 9นะ5 6 7 8 9อ่ะเข้าที่เลข7นะ4บวก3เป็น7 7 8 9 0 1ออก91นะครับ3บวก3คงที่3 3บวก3คงที่3บวก3เป็น6 6 7 8 9 0นะครับ งวดต่อไปก็7บวก3เป็น10ได้เลข0 1 2 3 4ออก4 4ไปที่นะ7บวก3คงที่นะครับเนี่ย7เอาไปบวก3คงที่7บวก3เป็น10 0 1 2 3 4ออก1 4นะครับเลข4มาได้ที่หลักหน่วยเนาะ2บวก3คงที่2 3 4 5 6ออก8 5เลข5มาที่หลักหน่วย นะครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะเป็นหลักหน่วยล่างแต่ลงอยู่นั่นแหละแต่ว่าผมเปลี่ยนแนวทาง3บวก3เป็น6 6 7 8 9 0นะมันออก8 9เด้อ8 9นะครับ เลข9เขาคือเก่า เนี่ยมันเป็นหลักหน่วยล่างแต่ทีนี้มันไม่ใช่หลักหน่วย นะครับมันมาครบในนี่นะ เนี่ยสูตรนี้มันเป็นกลายเป็นมาครบนะครับ เดี๋ยว นะพี่น้องจำไว้นะ แสนบวก3คงที่เนาะ ทีนี้ผมย <coughs> กมาใส่นี่พี่น้องเบิ้งงวดนี้ตั้งแต่งวดที่ออก67นะครับ งวดที่ออก67ก็คือเนี่ย มันจะมาครบนะครับ เนี่ย งวดที่ออก67เนาะเนี่ย ใส่2บวก3นะครับ2บวก3มันจะได้5 6 7 8 9มันออก67ก็คือตัวนี้นี่ผมยกมาเป็นมาครบล่างไปเลยทีนี้67นะครับ แล้วก็มาเป็น4บวก3เห็นไหม แล้วก็มาเป็น9บวก3แล้วก็มาเป็น3บวก3นะ ดูแล้วมันจะมาครบเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใบเก้านี้เฮ็ดให้เบิ่งก็แล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมเฮ็ดออกมาเป็นใบนี้เปลี่ยนมาเป็นจากหลักหน่วยมาเป็นมาครบ นะ จริงๆมันเป็นสูตรหลักหน่วยแต่ตาผมไป เหลือบเห็นว่ามันมาครบเองนะครับมันไม่ บ่แม่นว่าผมคิดขึ้นมาว่าเป็นมาครบ2ตัวล่างโดยตรง จริงๆมันเป็นสูตรหลักหน่วยล่างผมแต่ว่ามันดันมาครบผมขออนุญาตเอาใบนี้เฮ็ดให้ <coughs> ก็คือนะครับ เนี่ย งวดนี้นะ มันที่เริ่มเข้า มาครบตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปเนี่ยงวดที่ออก67นะครับก็คือแสนบวก3เนาะ2บวก3เท่ากับ5ได้5 6 7 8 9มันออก6 7นะเลข7มาเลขหน่วยอยู่แล้วนะครับ เลข7มันมาเลขหน่วยอยู่แล้วหลักหน่วยอยู่แล้วนะ เพิ่มหลัก10เข้าไปก็คือเลข6นะครับเพราะว่ามันออก6 7งวดต่อไปนะครับ4แล้วก็เอา4บวก3คงที่4บวก3เป็น7 7 8 9 0 1มันออกที่9 1นะ เลข1เรามาหลักหน่วย <coughs> เลข9เรามาหลัก10นะครับ งวดต่อไปนะ9บวก3คงที่นะครับ9บวก3คงที่9บวก3เป็น2 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6มันออกที่4 6เลข6มาหลักหน่วยเลข4มาหลัก10นะครับ3ไปบวก3คงที่นะ3บวก3ได้6 6 7 8 9 0มันออก6 6เลขเบิ้ลอันนี้ก็ต้องยอมมันนะแต่มันก็มาครบของมันอยู่ในนี่แหละ นะ ต่อไปนะครับ7บวก3เป็น10ได้0 1 2 3 4ออก4 4นะหลักหน่วยก็อยู่นี่หลักหน่วยก็อยู่นี่เพราะว่ามันออกเบิ้ลนะครับ งวดต่อไปนะครับ9หลักแสนคือ9 9ไปบวก3คงที่9บวก3เป็น2 2 3 4 5 6อ่ะ2 3 4 5 6เลข3มาหลักหน่วยแล้วเลข6นะครับไปที่หลัก10มันจะมาครบในตัวของมันนะครับ งวดต่อไป7บวก3คงที่นะครับ ออก6 3นี่วงไป7บวก3เป็น10ได้0 1 2 3 4เลข4นะ4มาที่ตำแหน่งหลักหน่วย1ไปที่หลัก10นะครับ เนี่ย แสนบวก3นะครับ5บวก3เป็น8 8 9 0 1 2แน่นอนว่าเลข1ไปหลักหน่วยอยู่แล้วเลข9นะครับ9มาที่หลัก10นะเพราะว่ามันเป็น มาครบล่างนะ <coughs> 2เนี่ย2แสนคือ2 2บวก3คงที่นะ2บวก3เป็น5 5 6 7 8 9 5 6 7 8 9เลข5เราไปหลักหน่วยอยู่แล้วนะเลข8ไปที่หลัก10เนี่ย <coughs> เละๆน้อยหน่อย แล้วก็งวด ออก85แล้วมันบ่3นะครับแสนคือ3แล้วก็3บวก3คงที่3บวก3เป็น6 6 7 8 9 0ผลออกที่89นะครับ เลข9ก็หลักหน่วยเลข8ก็เป็นหลัก10ไปนะครับ8เพราะว่ามันออก89นะครับ อันนี้ เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับแต่มันดันมาครบผมก็เลยแยกมาเป็นมาครบล่างให้นะครับมาครบล่างเนี่ย ได้6 7ออก6 7 9 1ออก9 1นะ แสนบวก3คงที่งวดนี้หลักแสนก็คือเลข6มันมาละ6บวก3เท่ากับ9 9 0 1 2 3นะครับ9 0 1 2 3ก็คือสูตรนี้ จะมาครบในนี่นะครับ9 0 1 2 3นะ ถ้าสูตรมันเดินต่อนะครับแต่ว่าก็เป็นสูตรใส่จริงมาแล้วล่ะ ตามหลัก ตามที่ผมบอกตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆมันเป็นหลักหน่วยแต่มันดันมาครบในสูตรนี้ทีนี้ เรามามองอีกแบบหนึ่งนะครับมองอีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้มันเป็นสูตรหลักหน่วยโดยตรงอยู่แล้วนะหลักหน่วยโดยตรงอยู่แล้ว อันนี้มาครบล่าง ถ้าหลักหน่วยที่ชนกันก็คือ9กับ0 9กับ0ถ้ามาน่าจะเป็นหลักหน่วย ถ้า9กับ0ชนกันที่หลักหน่วยปุ๊บนะครับ <coughs> หลักหน่วยเราชนกัน2สูตรนะ หลัก10ก็ต้องอยู่นี่ก็คือ1นะครับ1 2 3ต้องเป็นหลัก10เพราะว่า9กับ0เนี่ยมันชนกันที่หลักหน่วยโดยตรงนะครับ1 2 3ต้องเป็นหลัก10อันเนี้ยผมจับไว้ตั้งแต่ ผมลงคลิปแรกๆเลยเนี่ย หลัก10ก็ต้องเป็น9หลัก10ต้องเป็น1ต้องเป็น2ต้องเป็น3นะ หลักหน่วยก็ต้องเป็น9กับ0นะครับ เนี่ยอันนี้3 1นี่ผมเสริมนะ <coughs> เดี๋ยวผมทำชนให้ แป๊บนึง สูตรชน อ๋อนี่ เนี่ยผมทำชน นะ เห็นเป็นสูตรชนให้นะครับ เริ่มนี่งวดนี้มันที่มันออก67นะ เดี๋ยวผมเขียนตัวเลขที่ออกก่อน ยังไม่ได้เขียนตัวเลขที่ออกนะออก67 91 67 91 46 66 44 63 14 91 85 89นะ อันนี้คือตัวเลขที่ออกที่นี้ <coughs> หลักหน่วยนะครับ หามาเบิ่งผมเทียบชนให้พี่น้องเห็นอันนี้ก็คือมากบล่างอันนี้หลักหน่วยโดยตรงนะครับ มันชนกันเบิดทุกตัวเลยนะชนกันทุกตัวนะครับตัดไม่ได้แน่นอนว่ามัน ถ้าชนกันทุกตัวก็ต้องจับเลขเบิดทุกชุด นะครับเพราะว่ามาครบก็อยู่นี่ หลักหน่วยก็อยู่นี่ แต่ข้อดีก็คือพี่น้องอาจจะไม่ต้องกลับตัวนะครับ <coughs> ก็คือ 5ก็เป็น5อะไรล่ะ5 6 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9นะครับคือไม่ต้องกลับตัวเพราะว่าหลักหน่วยโดยตรงมันอยู่นี่ถึงแม้ว่ามันจะชนกันทุกตัวนะครับ ชนทุกตัวเลย5ตัวนะเป็นหลักหน่วยโดยตรงออก6 7นะครับ <coughs> เนี่ยมันชนกันทุกตัว งวดต่อไป หลักหน่วยโดยตรงนะครับก็คือ90123 90123อ่ะเรามาดูตัวชนก็ชน901นะครับอันนี้ตัวชนก็คือ901ต้องมาหลักหน่วยนะครับ เนี่ย901เอาเฮากับเอา901เนี่ยเป็นหลักหน่วยโดยตรงไปนะครับแล้วก็เอาตัวเลขทั้งหมดนะครับมาจับกันเอาเลข9กับเลข0เลข1ไว้ท้าย เห็นไหมมันก็จะออก91นะครับเพราะว่ามันชนกันแค่นี้ชน901นะครับเอากับ เอา901ไว้ท้าย <coughs> งวดต่อไป2 3 4 5 6อันนี้6 7 8 9 0อ่ะตัวชนของหลักหน่วยโดยตรงก็คือเลข6ตัวเดียวนะครับงวดนี้ เนี่ย2 3 4 5 6กับ6 7 8 9 0มันชนกันที่เลข6ตัวเดียวแน่นอนหลักหน่วยต้องเป็นเลข6ตัวเดียวถ้าเกิดเลข6ตัวเดียวเขาก็จับเลยรูด2 6 3 6 4 6 5 6นะ6 6 7 6 8 6 9 6เอ้ยบ่แม่นอันนี้มันเป็นหลักหน่วยโดยตรงแล้วมาครบมันก็สิเหลืออยู่ เขาต้องเอาเลข6เป็นหลักตัวเดียวนะครับ6เป็นหลักตัวเดียวหลักหน่วยตัวเดียวก็คือต้องจับเป็น2 2 6 3 6 4 6 5 6เพราะว่า ไอ้เจ้าสูตรเนี้ยมันเป็นมาครบ แล้วหลักหน่วยมันก็อยู่ในตัวของมันนะครับ ต้องจับเป็น2 6 3 6 4 6 5 6แล้วก็6 6นะ มันออกที่4 6เห็นไหมตัวเนี้ย <coughs> เดี๋ยวผมจะวงตัวนี้ตัวนี้หลักหน่วยมันเข้า อันนี้หลักหน่วยนะ นี่เข้าที่หลักหน่วย อันนี้หลักหน่วย ทีนี้ผมจะมาวงมาครบล่างนะครับ6 7ก็คือตัวนี้ หลักหน่วยเข้าที่เลข1มาครบล่างออก9 1ก็คือตัวนี้ อันนี้คือหลักหน่วยโดยตรงเราได้เลข6ตัวชนที่เลข6มันออกที่4 6นะครับ4 6ก็คือ6ตัวนี้4ตัวนี้ งวดต่อไปชนกันทุกตัวอีกแล้วนะ6 7 8 9 0 6 7 8 9 0นะครับ มันออกที่6 6มันเบิ้ลนะครับ ก็วงไป เพราะว่ามันชนกันทุกตัวนะครับงวดนี้บ่ถือดอกถ้าจับตามจริงมันก็ไม่ถูก งวดต่อไปก็0 1 2 3 4มาครบ0 1 2 3 4อันนี้หลักหน่วยโดยตรงก็3 4 5 6ชนกันที่3กับ4นะครับ ชนกันที่3กับ4คือหลักหน่วยมันออกที่4 4นะ <coughs> ต่อไป วันนี้นะครับ หลักหน่วยก็คือ3 4 5 6 7 3 4 5 6 7ชนกันที่3 4 5 6นะ3 4 5 6ชนกันที่หลักหน่วยก็คือ3 4 5 6ชนกัน ถึง4ตัวนะครับชนกัน4ตัว เพราะฉะนั้นเราต้องเอา3 4 5 6ไว้ท้าย3 4 5 6เอา6ไว้ท้ายนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้คือเลข6เห็นปะ อ๋อไม่ใช่ดิตัวนี้เลข3เพราะว่ามันออก6 3เลข3มันชนกันที่3 4 5 6อันนี้ก็3 4 5 6เพราะฉะนั้น3 4 5 6ต้องอยู่ท้าย มันออก6 3เลข3อ่ะแล้วก็เลข3กับเลข6เพราะว่ามาครบมันก็อยู่นี่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันจับจริงๆมันก็จับเลขเบิ้ลนะครับ เนี่ยถ้าเบิ้ลพี่น้องอย่าพลาดทันที อันนี้ออก6 3งวดต่อไป0 1 2 3 4มาครบ หลักหน่วยโดยตรงก็คือ3 4 5 6ชนกันที่3กับ4นะครับเนี่ยชนกันที่3กับ4ในเมื่อชนกันที่3กับ4หลัก10มันต้องเป็น0 1 2เพราะว่ามันมาครบนะครับแล้วหลักหน่วย3กับ4เนี่ย3กับ4ออก1 4นะครับ4หลักหน่วย4หลักหน่วยมาครบอยู่นี่ ต่อไปนะครับ8 9 0 1 2เป็นมาครบแล้วก็1 2 3 4เป็นหลักหน่วยเนี่ย1 2 3 4คือหลักหน่วยชนกันที่ตัวไหนครับชนกันที่1กับ2นะตัวชนคือ1กับ2แล้วก็เอา1กับ2ไว้หลักหน่วยที่1กับ2หลักหน่วยแน่นอนว่ามันมาครบอยู่แล้วหลัก10มันก็ต้องอยู่นี่นะครับ หลักหน่วย งวดนี้มันออกที่91เนาะชนกันที่1กับ2อยู่แล้วหลักหน่วยนี่ต้องเป็น1กับ2เราก็จะเป็น8 1 8 2 9 1 9 2 0 1 0 2นะซึ่งมันออกที่91นะครับ91เลข1ก็หลักหน่วยก็อยู่นี่หลัก10ก็อยู่นี่ งวดต่อไปนะครับ มาครบ เราจะได้5 6 7 8 9หลักหน่วยโดยตรงก็คือ1 2 3 4เนี่ยงวดนี้มันไม่ชนเลยนะครับ5 6 7 8 9กับ1 2 3 4 5ชนที่เลข5มั้งตัวนี้นะหลักหน่วย แม่นละ1 2 3 4 5 5 6 7หลักหน่วยชนที่เลข5ตัวเดียว ในเมื่อชนที่5ตัวเดียวนะครับเราจะจับยังไงอันนี้หลัก10มันต้องอยู่นี่ พอมันมาครบนะครับก็ต้องเป็น6 5 7 5 8 5 9 5ผลมันออกที่85นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับที่ว่าออก89แต่ผมดันไปเน้นไอ้79เนี่ยมันไปชนกันที่เลขตัวไหนชนกันที่789หลักหน่วย789คือหลักหน่วยนะครับ789คือหลักหน่วย ผลมันออกที่89นะครับ เลข9อยู่นี่ <coughs> เลข9อยู่นี่ หลัก10อยู่ไหนหลัก10อยู่นี่ เพราะว่ามันมาครบนะครับ ทีนี้งวดปัจจุบันนะครับงวดปัจจุบันพี่น้องเห็นตัวชนก็คือ9กับ0 9กับ0อันนี้ก็9กับ0ถ้ามันชนกันที่9กับ0 9กับ0ต้องอยู่หลักหน่วยเพราะฉะนั้นหลัก10มันต้องอยู่นี่ก็คือ เอาตั้งแต่9ก็ได้9 0 1 2 3เขาก็ต้องจับเป็น9กับ0ไหม9กับ0มันชนกันที่หลักหน่วยก็เป็น19 10นะ1 1 9 1 0 2 9 2 0 3 9 3 0นะครับ แต่ตัวเลขผมได้จับให้แล้วล่ะ ก็ตามที่อธิบายบ่รู้ผม ว่าไปว่ามามันก็สับสนเองพี่น้องก็สิสับสนนะ เนี่ย ในเมื่อมันชนกันที่9กับ0เขาก็เอา9กับ0ไว้ที่หลักหน่วย แต่ตัวเลขนี่ผมบ่ได้จับทุกตัวเลยนะเกิดว่า <coughs> ถ้าเบิ้ลนะครับมันก็จะไม่เบิ้ลตัวไหนหรอก มันจะเบิ้ล ตัวที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งนะเพราะว่าหลักหน่วยมันเป็นเลข9มันก็น่าจะเป็น99ไปเลย หรือ00 00นี่ก็บ่น่าออกดอกเพราะว่าถ้ามันออกก็บ่น่าเสียดายเพราะว่ามันเป็น ถ้ามันหลุดจากนี้นะ99กับ00หรือว่า90 90ผมจับ หรือออก09ก็ได้ตัวนี้ต้องกลับนะครับ0990เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อก็ต้องกลับ เพราะว่า9กับ0 9กับ0มันมาหลักหน่วย <coughs> ก็โอเคนะก็ตามนี้นะครับ9กับ0อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะถ้าพี่น้องได้เฮ็ดเบิ่งตอนผมเฮ็ดก็เป็นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ตัดทิ้ง ถ้าหลุดจากพวกเนี้ย ไอ้2ตัวนี้ก็ไม่น่าจะหลุดนะสูตรนี้ก็บ่น่าหลุดถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปก่อน นะครับ ถ้าหลุดจากไอ้ชุดนี้2ก็น่าจะเปลี่ยน2ตัวนี้นะครับ ก็โอเคนะให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่ง พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดนะครับสูตรหลักหน่วยโดยตรงก็ลงให้แล้วมาครบก็ลงให้แล้ว เด่น2ตัวมาตัวก็ลงให้แล้วนะครับ นะแต่ไอ้แต้มเนี่ยมันจะเข้าต่อไหมถ้าแต้มเข้าต่อก็นี่แหละตามแต้มเลย2 3 5 6เพราะว่าแต้ม4นี่ผมคิดว่า ไม่มานะเลขล่างแต้ม4ทั้งปีไม่มานะครับ ก็เลยเป็น2จริงๆแล้วแต้มต้องเป็น2 3 4 5 6ผมตัดเลข4ออกก็คือ2 3 5 6นะครับ2 3 5 6 0 1 0มันยังไม่เข้าแต้มแต่ว่าแต้มก็อย่าไปไว้ใจมันนะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้อง มั่นใจตัวใดมีความคิดเห็นแบบใดกะ คอมเมนต์กันเข้ามาสูตรกะให้เบิ่งกันเห็นๆนั่นละนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งสูตรนี้อีกนะแต่ว่าคลิปนี้มันยาวไปแล้วนะมันยังมีเวลาอีกวันหนึ่ง ไอ้731นี่ก็หลุดยากเพราะนั้น ระหว่าง713เนี่ยตัวไหนจะมานะครับหรือว่าที่มาน้ำกันบอกเพราะว่าจับ17 17สูตรหนึ่งมันได้17อยู่ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเอาสูตร731มาให้ดูอีกนะครับแต่คลิปนี้มันยาวเกินไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่กระซ้ำสรุปแล้วล่ะสรุปแล้วผมตัดเลขไม่ได้ นะตัดบ่ได้ ก็แล้วแต่ดวงของพี่น้องในเนี้ยก็คือเลข10ชุด11 12 13ชุดเนี่ย ให้เล่นตรงนะครับ มาคิดว่าตรงนะ ถ้ามันมาผมคิดว่าตรง เพราะว่าหลักหน่วยโดยตรงแล้วก็มาครบมันก็ตามที่พี่น้องได้เบิ่งไป โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้า713นะครับสวัสดีครับ